ตอนนี้ก็สระผมเสร็จแล้วนะคะ เสียงมันดังค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จนะคะ มันยังเปียกอยู่ค่ะ อ้อยไม่ได้ได อ้อยรีบค่ะ เดินกลับร้านค่ะ เจอยู่ไซเนาะ ตัดเร็วมากยังไม่ถึงห้านาทีเลยเสร็จแล้ว ฮัลโหล คุณตาถีบจักรยาน บ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้ ร้านอ้อยอยู่ข้างหน้า เดินไปข้างนอกก็มีแต่คนทัก หายใจไม่ออกเขาละ แดดร้อนมากค่ะ เดี๋ยวผมก็แห้งไม่ต้อง ได้มาละ ราคาก็ประมาณ สามสิบห้า ยูโรค่ะ แต่ก่อนนี้ ยี่สิบ ยูโร ถึงร้านแล้ว แต่ก่อนนี้ ยี่สิบ ยูโรตั้งแต่นี้เขาขึ้นราคาเพราะว่าโคโรนา ไม่รู้ใดแล้วจะเป็นยังไง เนี่ยสั้นประมาณนี้ค่ะข้างหลัง เดี๋ยวลองไดดู ค่ะเพื่อนๆ อ้อยก็แต่งตัวทำงานแล้วนะคะ ไม่ได้ยืดผมค่ะ เพราะว่ามันได ไอ้ที่ยืดผมมันอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไดเฉยๆให้เป่าแห้ง ตอนนี้มันฟู <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าทรง ได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดหน้าต่างก่อน เสียงดัง ตอนนี้อ้อยยังไม่มีลูกค้าค่ะ ก็ เราก็มาทำอะไรกัน ไหว้พระแล้วนี่ ไหว้พระ มันไม่ได้ยืดค่ะเพื่อนๆ ผมมันฟูมาก ตอนนี้มันแห้งแล้ว เพราะว่าไอ้ที่ยืดผมอ่ะ มันอยู่บ้าน แต่ก็โล่งโล่งหัวหน่อยนึง เพราะมันสั้นลงนะคะ เนี่ยตัดไป ตัดเร็วมากเลย ยืนตัดเอาไม่มีที่นั่ง ก็ยืนเอา โอเคกินมะม่วงกันค่ะเพื่อนๆจิ้มกับเกลือตอนนี้ ยังไม่มีลูกค้า อืม อมเปรี้ยวอมหวาน อืม กรอบอยู่นะคะ อืม อร่อยอ่ะ ซื้อจากร้านเพนนี่มาร์ก อร่อยกรอบซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะคะหลายลูก เมื่อเช้าหยิบมาลูกนึงมาจากบ้าน อยู่ในตู้เย็นชั้นล่างนู่นนะเพิ่งจะเห็น อืม ราคาตัดผม สามสิบห้ายูโร ราคาตัดอะสามสิบแล้วก็สระด้วยอีกห้ายูโร ร้านของตุรกี ร้านเนี้ยเขาอยู่ข้างๆร้านอ้อย ตอนอ้อยแต่งงานอ้อยก็ไปทำผมที่เขาค่ะ ทำผมแต่งหน้าด้วย ทำผมวันที่เราไปจดทะเบียนกันนะคะ ลูกๆเขาก็มานวดกับอ้อย อร่อยอมเปรี้ยวอมหวาน ไม่ต้องจิ้มก็จะรู้สึกว่า เปรี้ยวไปแต่ถ้าจิ้มก็อมเปรี้ยวอมหวาน เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเป็นวันหยุดของอ้อยไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้านลูกชายก็มาทำเอ่อ อ้อยซื้อผ้าม่านมันไม่ใช่ผ้าม่านนะมันเป็น ผ้าม่านแบบเราดึงแล้วมันม้วนของมันเองอ่ะมันม้วนม้วน พอตอนเย็นเราก็ลงแล้วก็มันก็ทึบจะให้ทึบหรือว่าจะให้มีแสงสว่างเข้าก็ได้ อ้อยอยากได้แบบนั้นก็เลยซื้อมาเขาก็ทำให้อ้อยค่ะเขาต่อเขา เขาทำได้ดีค่ะลูกชายเขาเจาะ เอาสว่านเจาะแล้วก็ต่อให้ทำได้ สองบานก็เป็นอันสำเร็จไปเมื่อวานก็เลยทำกับข้าวให้เขากิน อ้อยก็ทอดปลาสลิดแล้วก็ ไก่ต้ม จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไทยนะคะน้ำจิ้ม นี่แหละค่ะแบบใส่พริกให้เขาด้วยเขาชอบมากเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันขอสูตรน้ำจิ้มเธอนะ <laughs> ไก่จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวแล้วก็ต้มจืดชอบมากลูกชาย ช่วงนี้เขามีเวลาค่ะ ใช้เขาทำอะไรทำหมด เขาอยู่บ้านเฉยๆเกิดเหตุการณ์ เมื่อเดือนมีนา พอดีเลยค่ะ นี่มันกี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือนมีนา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาแล้วอ่ะ อือหือ สี่เดือนแล้วอยู่บ้านลูกชาย อุบัติเหตุค่ะ อุบัติเหตุที่ทำงาน กำลังทำงานอยู่เนี่ยแล้วทีนี้ น้ำกรด ไม่รู้อ้อยก็ไม่ได้ถามว่าเป็นยังไง น้ำกรดหล่น ใส่รองเท้า รู้สึกว่าข้างซ้าย แต่ที่ทำงานเขามีรองเท้าแบบ ป้องกันภัยด้วยค่ะรองเท้าแบบ ป้องกันด้วยด้วยแต่ว่า น้ำกรดที่มันสามารถ กัดไปถึงเท้าได้เลยค่ะแต่แค่ผิวหนัง ผิวหนังเอ่อโดนบนผิวหนังหลังหลังฝ่าเท้าอะค่ะ ก็ก็ตอนไอ้นั่นน่ะไม่ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าตรงข้อเท้าพลิกบ้าง รู้สึกว่าเขายังไม่แข็งแรงเขาก็ได้หยุดนาน แต่เขาก็ไป กายภาพบำบัด เดินได้ปกติ แต่เขารู้สึกเจ็บ ตรงข้อเท้าค่ะ ภาวนาขออย่าให้ เป็นอะไรมาก อืมมะม่วงอร่อย อ้อยกินอาหารเช้ามาแล้วนะคะ กินขนมปังมาสองก้อน แล้วก็รีบมาที่ร้าน เสร็จแล้วก็ อ้อยก็เดินไป ที่แรกว่าจะเดินไปอีกร้านหนึ่ง เดินไปเจอผู้หญิงไทย ตรงเนี้ยตรงข้างเนี่ยเขามีทนาย เดินออกมาตรงนั้น ก็มาจ้าเอ๋กันเขาก็ถามว่าเธอเป็นคนไทยเหรอ อ้อยก็บอกว่าใช่ฉันเป็นคนไทย อ๋อก็เลยทักกันเลย ยืนคุยกันนานเลยเลยไม่ได้ไป ไอ้ร้านที่ว่าเลยก็เลยไปตรงร้านไปร้านตรงนี้ คุยกันไม่รู้จักกันหรอกค่ะแต่ว่าเขามาจากนอยลุสแฮม ก็มีปัญหาค่ะก็มาหาทนายก็ถามว่ามีปัญหาอะไร บอกว่าสามีเขาตาย สามีเขาตายแล้วก็เมื่อปีที่แล้ว แล้วเขามีบ้าน บ้านส่วนตัวเนี่ยค่ะแล้วก็ เขากับสามีเขาอยู่ชั้นล่างแล้วมันมีตึกสามมันเป็นตึกสามชั้นเป็นบ้านเป็นหลังเนี่ยค่ะแล้วมันมีสามชั้น ลูกสาว ลูกๆเขาอยู่คนละชั้นข้างบน แต่สามีเขาอะทำพินัยกรรมไว้แล้วว่า เอ่อชั้นล่างก็เป็นของ ของเอ่อ ภรรยาเขาถ้าเขามีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ลูกๆก็ได้คนละชั้นไปแล้ว แต่ลูกๆเขาไม่ยอมค่ะ ลูกๆลูกๆเขาไม่ยอมเขาจะเอา แย่งสมบัติกันนะคะ ก็ต้องทำเรื่องทำราวเป็นพินัยกรรมแล้วก็ต้องขึ้นขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะจบถ้าไม่งั้นก็ เขาจะไล่เขาเขาจะไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านด้วยอ่ะน่าสงสารอ่ะ แต่ไล่ไม่ได้นะคะแต่เขา หาวิธีกันนะคะหาวิธีกัน อยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เก่งภาษาถ้าเราไม่รู้ไอ้โหน่ไอ้เหน่โดนฝรั่งข่มอย่างเงี้ย ก็มีปัญหาค่ะ อ้อยก็บอกว่าอ้อยมีร้านอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรก็มาคุยกันได้เข้ามานั่งดื่มน้ำดื่มอะไรคุยกันได้ปรึกษาหรืออะไรก็ได้แต่แต่ดูท่าทางเขาก็เก่งค่ะ อืมอ้อยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าที่นี่มันก็ต้องเดินเรื่องแต่ทนายนะคะ ผู้หญิงไทยที่เนี่ย ถ้าแต่งงานอ่ะ ถ้าสามีมีลูกติด มีลูกมาก่อน ถ้าสามี เสียถ้าเขามีทรัพย์สมบัติเนี่ย ลูกก็มีส่วนได้ของพ่อเขานะคะ มืดเดี๋ยวอ้อยเปิดไฟก่อนค่ะ ลืมเปิดไฟ แต่ได้ส่วนของพ่อก็ ก็ไม่ทราบนะคะ อ้อยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะเราไม่มีประสบการณ์ทางนี้ แต่แต่รู้ๆว่ามันมีกฎหมายแบบนั้น ลูกเขาจะได้ส่วนของพ่อเขา ได้กี่เปอร์เซ็นต์นั้นอ้อยไม่ทราบ แล้วก็อยู่บ้านตึกเดียวกันด้วยนะ แล้วก็เห็นหน้ากันทุกวัน นึกคิดแล้วก็ ถ้าเขาไม่คิดมากก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเห็นหน้ากันทุกวัน ถ้าเขาไม่นี่กันอะ อ้อยไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เราเล่าให้กันฟัง คงไม่เป็นไรหรอก อืม แมลงวันตัวเบิ่มใช่ไหม อืม เห็นมันกินเพลินๆอย่างเงี้ยนะคะ ระวังอ้อย กินเยอะปวดท้อง <laughs> โอ้ ตาหลิวละ <coughs> เมื่อกี้อ้อยถามว่าถ้าทำสีผมเท่าไหร่ เขาบอกว่า ห้าสิบยูโร แค่ทำสีผมแค่ ตรงโคนมันนะคะ ตัด สามสิบห้า ถ้าทำโคนมันอีกก็อีกห้าสิบก็ แปดสิบห้า โอเคเพื่อนๆ อิ่มแล้ว <laughs> เนาะ ที่ ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย อะไรมันก็แพงไปนะคะ ร้านนวดของอ้อยเนี่ยก็ หลังจาก ล็อกดาวน์ ครั้งสุดท้ายเนี่ย อ้อยก็เลยปรับราคาค่ะ ปรับราคาเพิ่มขึ้น อ้อยก็ดูเหมือนร้านพี่ๆเขานะคะ ร้านคนอื่นอ่ะ เขาก็ราคานี้ค่ะ อ้อยก็ไม่ได้เกินเขาค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยอ้อยถูก ต้องทำงานเยอะ แล้วก็นวดเยอะ แล้วก็ได้เงินน้อย แต่ตอนนี้ ทำงานน้อยได้ได้เงินเยอะ ก็โอเคนะคะ มันก็ช่วยให้เรา นี่ขึ้น ดีขึ้นค่ะ แต่ผล ผลตอบแทนผลลัพธ์ผลอะไรอย่างเงี้ย ผลของมันอะ สำหรับลูกค้าที่เขามาใช้บริการร้านอ้อยอะ ที่ขาประจำนะคะ พอเขารู้ว่าอ้อยมีประสบปัญหากับ ล็อกดาวน์กับปิดร้านไม่ได้ทำงานเขาไม่สนใจค่ะ เขาดีใจที่อ้อยมาเปิด ได้เหมือนเดิม ราคาเยอะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาให้ทิปเพิ่มอีกนะ อ้อยก็ไม่เข้าใจ เขาให้ทิปเพิ่มมากกว่าเดิมอีก อ้อยก็ขอบคุณเขามากๆค่ะ ที่เขามายังยังมาเหมือนเดิม ยังไม่ไม่ไม่อะไรมาก ไม่สนใจราคา อ้อยจะเพิ่มเท่าไหร่ เขาดีใจที่อ้อยได้เปิดอีก โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ